ค่ะทุกคนก็ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสี่สิบนาที สี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็เช้าแล้วมันก็ไปอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาแบบว่าแต่งหน้าทาครีมอะไรประมาณนี้กัน ค่ะทุกคนตอนนี้มันก็แต่งหน้าแบบว่าแต่งหน้าแต่งตัวเสร็จแล้วพร้อมแบบพร้อมไปปลุกน้องนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าห้าสิบห้านาทีใช้เวลาแต่งหน้าเกือบสิบห้านาทีนะทุกคนโดยประมาณก็เดี๋ยวเราจะไปปลุกใบเตยกันนะคะเรามาดูกันว่าน้องจะเป็นยังไง
เตยปิดเลยเตยเตยใบเตยใบไปแล้วนะ
ตอนนี้เราก็เรียกแกร็บค่ะ แล้วก็ขึ้นรถเดินทางไป Mazda ราชาแล้วนะคะทุกคน เรากับแม่ตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะ
พักหลาย
เรามาถึงแล้วทุกคน อันนี้เตย แล้วก็พ่อเดินไปดูรถตรงนู้นแล้วนะทุกคน ก็วันนี้เราอย่างที่เห็นหลังป้ายนะคะ เรามาซื้อที่ Mazda นะทุกคน Mazda สองนะทุกคน เราซื้อ Mazda สองก็เราจะพาไปดูนะคะว่าแบบรถจะประมาณไหนนะ
ขึ้นรถมาแล้วนะทุกคน
พ่อเป็นคนขับแล้วก็เตยกับเตยนั่งข้างหลัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วใส่ belt ยังเตยอุ้ยและนี่คือวินาทีที่เราออกถนนใหญ่นะทุกคนตอนนี้นะคะ ทุกคนเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ซื้อรถมาแต่ไม่สามารถดับรถได้ พ่อนะคะดับพ่อเราดับรถไม่ได้กำลังโทรไปถามเขาอยู่นะเอ้ยดับแล้ว
ตายแล้ว
<laughs>